ไปเรื่อยๆเลยไปเรื่อยๆเลย ระวังเก้าอี้หักด้วยนะครับผมทุกคนจะต้องอยู่บนเก้าอี้ ระวังเก้าอี้ล้มด้วยระวังเก้าอี้ล้มด้วย
เอาความปลอดภัยนะเอาความปลอดภัยนะครับเราจะเริ่มนับ
ดูความปลอดภัยด้วยครับ
หนึ่ง
อ่ามีคนยังไม่อยู่บนเก้าอี้หนึ่ง
สอง
มีไหม
สาม
ทุกคนจะต้องอยู่บนเก้าอี้
สี่ ห้า
ขึ้นครบยังขึ้นครบยัง
พร้อมยังฮะ อ่าถ้าพร้อมแล้วเริ่มใหม่ครับ
หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เพื่อจะเอาแผนนี้ขึ้นมาพัฒนา นำ ความรู้ทักษะอันใหม่ที่เราได้จาก EF Guideline Checklist อันเนี้ยมาลองใช้ จะเรียกได้ว่าแผนเนี้ยของเราเราจะมีการแลกเปลี่ยนเนาะ
ตามความต้องการ ตามความ ตามความต้องการ มีหลายอย่างให้ไปเลือกเอา ตามความต้องการตัวเอง
ความภาคภูมิใจ ในชุมชนของตนเองค่ะ ส่วน S ทักษะ ส่วน S นะคะก็จะเป็นทักษะการอยู่ร่วมกันในสังคม และการทำงานเป็นกลุ่ม
ภาพอวัยวะบนใบหน้าที่ผ่านไปนะคะ K เด็กรู้จักส่วนประกอบอวัยวะบนใบหน้า S เด็กทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม วัตถุประสงค์เชิง